ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคในการฆ่าบอสหมูนะครับ ก็ขอแนะนำอาวุธก่อนนะครับ ก็มีช็อคนะครับ ช็อคนี้จำเป็นมาก แล้วก็ระเบิดนะครับ แล้วก็กับระเบิดนะครับ อันนี้จำเป็นสุดๆเลยนะครับ ต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ โอเค ไปสร้างห้องกันเลยดีกว่า สร้างระดับฝันร้ายนะครับ สร้างด่าน สร้าง สร้างด่านฟ้ากระหายเลือดนะครับ โอเค ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เข้าร่วมทันที อ่า คนอื่นจะได้ไม่ต้องมารบกวนเรา โอเค ด่านนี้สามารถเล่นคนเดียวได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นสองคนแล้วกัน มันจะได้ไม่เสียเวลา ครับ ผมก็มีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับ คนนี้ชื่อปอนนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า อันดับแรกให้เราอ้อมมาทางนี้ก่อนนะครับ อ้อมขึ้นมาทางเกิดนะครับ อ่า บอสครับ เอาบอสก่อนนะครับ มันไปไหนแล้ว โอเค งั้นเราอ้อมขึ้นมาทางนี้ก่อนนะครับ ไหนบอส ไหนบอส หาตัวบอสก่อนนะครับ มันอยู่ไหน อ๋อ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ซัดระเบิดใส่มันนะครับ ให้มันมาหาเรา อืม มันซน มันซน มานี่ มานี่ ปอนโดดขึ้นตู้เลย อ่า ให้เราโดดขึ้นมาตรงตู้นี้นะครับ ฆ่าตัวเล็กนะครับ ไม่ให้มันขวางทางบอส บอสโดด อ่า ข้ามมาปอน อ่า ให้เพื่อนเราล่อตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้น ขึ้นมาทางนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้กับระเบิดนะครับ วางที่หัวมันนะครับ ประมาณสักสี่ลูกนะครับ ถึงจะตายนะครับ ลดประมาณ สี่พัน นะครับ ต่อลูกหนึ่ง ถ้าโดนจังประมาณ สี่พันสองร้อย นะครับ อ่า ก็ให้เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนะครับ พอบอสตายก็ให้เพื่อนเราปาช็อคหรือว่าปาระเบิดใส่บอสนะครับ บอสบอสตายแล้ว อ่า บอสมันก็จะตกลงมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับ
ว่าบอสน่ารักมากเลย
เดี๋ยวมาทางนี้นิดนึงครับ ให้มันโดนกับระเบิด โอ๊ย แต่ว่าอย่า อย่าเหยียบมากนะ
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวล่วงแบบผม ปอนล่อไปก่อน เดี๋ยวตามไป อย่าล่อ อย่า อย่าเดินมากนะ ควรจะอยู่นิ่งๆเลย <laughs> ผมเดินบ่อย ล่วงเลย เอาใหม่ครับ จากนั้นผมก็กลับมาที่เดิมนะครับ ก็วางกับระเบิดเหมือนเดิม อ้าว วาง วางใส่ตัวเองอีก อย่าไปเหยียบนะ ตายแน่ๆ อ่า อยู่เฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางก็ไม่ระเบิดหรอก ไม่ควรขยับนะ ตัดวางไปเรื่อยๆครับ ส่วนเรื่อง drop นี้ ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะ drop ตอนไหน แต่ผมเล่นทุกรอบมันก็น่าจะได้ทุกรอบนะ ส่วนคนที่ไม่ drop นี่มันก็แล้วแต่เวรกรรมที่ทำมานะครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่ drop เล่นเล่นสิบตาแล้วไม่ drop นี้ผมว่าไปทำบุญนะครับ <laughs> อ่าครับ วางไปเรื่อยๆ วางใส่ที่หัวมันนี่แหละ ลดไวนะครับ ประมาณ อ่า ตายแล้ว เดี๋ยวมันก็ลงมาเรื่อยๆครับ อ้าวบอสอะบอส อ๋อลงมาแล้ว ครับ ข้ามไปเรื่อยๆ ตัวนี้เดียวสามลูกเลยครับ <laughs> ลูกสุดท้ายก็ตายแล้วครับ วางไปที่หัวมัน เรียบร้อยครับ ไม่ drop นะครับ สงสัยผมต้องไปทำบุญละ ฆ่าไปประมาณสี่ตัวละ
Can't take back the cards you've dealt in this long and lonely road to hell. The throne must be such a sad and lonely place. Living, breathing, flesh and blood, sweat and tears swept under the rug. I'm just a number to you, just ones and twos. The power keeps you feeling high, but how low do you sink into your bed at night? Anchor down with you. Do you toss and turn from all the bridges you burned? Or are you proud of all the hatred you've earned? A conscience buried deep beneath, a heart stuck in a Skeleton of greed in eyes that can't see.
ครับ หลังจากที่ปลาหมูจนได้ชิ้นส่วนมาแล้วนะครับ ยังได้ไม่ครบ ได้ครบแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้รับนะครับ ได้ทั้งมีดได้ทั้งหน้าหมูนะครับ งั้นก็รับไปครับ อ่า ว่ามีอะไรมั่ง ขาดหน้าไหนเนาะ ขาดหน้าไหน เดี๋ยวดูนะครับ ครบห้าหน้ายัง หมูยิ้มหมู อะไร หมูโกรธหมูร้อง ขาด อ๋อ ขาดหมูนี่นะครับ หน้าหัวใจ รู้สึกว่ามีอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด มีไหมเนาะ มีสิ ผมจำได้ว่าผมปาได้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กำ อ่า นี่ไงครับ โอเค เรามาเริ่มหลอมเลยดีกว่า แม่งได้อะไรมั่ง ผมมีเทคนิคนะครับ ว่าหลอมไงให้ได้ของดี ผมจะเอาของที่หาได้ยากที่สุดขึ้นอันแรกครับ อ่า โอเค เริ่มหลอมเลย ของดี ของดี โอ้โห สุดยอดแล้วครับ จอร์จ อ่า อันนี้เป็นชิ้นส่วนสะสมนะครับ ให้ได้ สี่สิบเก้า อันนะครับ จะได้สัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวนะครับ มันก็มีของอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียว แต่ผมแม่งดวงไม่ดีเองแหละ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.